อ่าสวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การเขียนแบบแผ่นคลี่นะครับอันนี้คือขั้นตอนการลงมือทำนะครับ ก็จะมี กำหนดขนาดนะครับทำ กระป๋องนะครับ กระป๋องหรือกล่อง ขนาดห้าสิบมิล นะครับความยาวความกว้างห้าสิบมิลยาวห้าสิบมิลนะครับสูงที่หนึ่งร้อยมิลก็คือสิบเซนห้าเซนห้าเซนนะครับ โดย กำหนดให้ ขอบของ นะขอบของกระป๋องตัวเนี้ย ห้ามิลนะครับทำแต่ขอบสองชั้น นะตะเข็บก็ห้ามิลนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ นะง่ายๆ ก่อนอื่นให้นักเรียนขีด เส้นก่อนนะครับ ขีดเส้นให้มันยาวที่สุดก่อนนะครับ จริงมันต้องล่างลงในสังกะสีนะครับ ขีดไปก่อน หลังจากนั้นวัดลงมาก่อนนะครับ วัดความสูงของกระป๋องก่อน สิบมิลนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิบมิล หนึ่งร้อยมิลนะครับหนึ่งร้อยมิลก็คือสิบเซนนะครับ ขีดไปก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ตัวก้นกระป๋องนะครับตัวนี้เราได้ตัวแล้วนะลำตัวนะความสูงที่สิบนะครับ ตัวก้นของมันตัวเนี้ยห้าเซนนะครับ ห้าเซน อ่าเราก็จะมาวัดต่อตรงนี้ ขีดยาวไปเลยนะครับ ห้าเซน อ่า ได้ความยาวของก้นกระป๋องแล้วนะครับ แล้วก็ ขีดเส้นตั้งนะครับ ขีดลงมาเลย นะครับ อันนี้ขีดเผื่อไว้เลยนะครับเผื่อเราจะทำขอบกับตะเข็บอ่าหลังจากนั้นเราก็วัดเลยครับ ช่องละห้าสี่ช่องนะครับ เพื่อให้มันได้กล่องสี่เหลี่ยม แต่ตรงนี้เราจะขีดตรงนี้นะครับ เราขีดตรงนี้ไปเลย นะครับขีดตรงนี้ที่เรามาร์กไว้ขีดไปหนึ่งจุดนะครับ ขีดยาวไปเลยอ่า ส่วน จุดที่เรา mark ตรงนี้นะครับ mark ตรงนี้เราไม่ขีดแล้วนะครับ เราจะไม่ขีดด้านบนแทนนะขีดแต่ด้านตัวมันนะครับ อ่า mark ไม่ชัด ตัวนี้นะครับแล้วก็ขีด ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ ขีดขึ้นไป ขีดขึ้นไปก่อนนะครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือตัวก้นของกระป๋องนะครับ ถ้ามองด้านบนมานะครับก็จะเป็นด้านบน ด้านหน้าด้านข้างด้านข้างด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้น หลังจากนั้นต้องทำ ขอบนะครับขอบของกระป๋องก่อนนะครับโดยวัด ขึ้นไปเลยครับสิบมิล หนึ่งเซนครับแล้วก็แบ่งครึ่ง เราก็จะได้ขอบสองชั้นแล้วนะครับหรือ double นะครับ ทีนี้ขอบ อ่าต่อมาต้องทำตะเข็บ ตะเข็บเพื่อให้เกี่ยวกันนะครับเอาสองด้านนี้มาเกี่ยวกันให้ได้ ก็ วัดออกไปเลยครับด้านนี้วัดออกมาห้ามิล แล้วก็ อ่า ส่วนตัวนี้ วัดออกมาห้ามิลนะครับ แล้วก็ห้ามิลเหมือนกัน แล้วก็ ขีดขึ้นไปนะครับ ขีดขึ้นไป อ่า เมื่อได้ตะเข็บด้านข้างแล้วนะครับตะเข็บด้านข้างก็คือตะเข็บตัวนี้ มีข้างเดียวนะครับไม่มีหลายด้านนะครับมีข้างเดียว นะ แล้วตอนนี้จะเหลือตะเข็บตรงก้นกระป๋องนะครับตัวนี้จะจะมีอยู่สามด้าน นะครับจะมีสามด้านก็คือ ด้านที่หนึ่ง สอง สามนะครับต้องทำตะเข็บ ทำยังไง ก็เหมือนเดิมครับ ขีดก่อนนะ ขีดก่อนนะครับ ตะเข็บต้องเป็นสองชั้นนะครับ ตรงนี้เลยต้องทำ สิบมิลนะครับ สองชั้น พยายาม ทำตะเข็บให้มันเท่ากันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะพับไม่ได้ ตัวนี้ก็วัดลงมาอีก ก็ใช้ไม้บรรทัดที่บ้านเรานะครับ ทำให้มันตรงที่สุด ถือว่า เป็นคะแนนสอบก็แล้วกันนะครับ ครูจะไม่สอบแล้วนะครับปลายภาคตัวนี้ถือว่าเป็น งานสอบแทนนะครับเพราะว่า ตัวนี้ชิ้นงาน ถ้าอยู่ที่บ้านนี่ทำนี่ค่อนข้างยากนะครับ ให้ไปเลยครับ ยี่สิบคะแนน สำหรับงานนี้ นะส่วนงานที่เหลือนะครับใครที่ยังไม่ได้ส่งส่งด้วย นะครับ ส่งด้วย อันนี้ข้างเดียวนะครับ อันนี้ขีดยาวไปเลย ขีดยาวไปเลยนะครับ ห้ามิลนะครับ ขีดยาว เส้นที่ตัด นะครับ อ่ะพอได้ตะเข็บตัวนี้แล้วนะอันนี้ถือว่า ถือว่าเสร็จแล้วนะครับชิ้นงานที่ว่าจะทำเป็นกล่องตัวนี้ นะครับของตัวนี้เสร็จแล้ว นะครับเสร็จไปแล้วนะครับ งานนี้เสร็จไปแล้ว นะถือว่าเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่การขึ้นรูปคือการ เคาะขึ้นรูปนะถ้าบ้านเราไม่มีสังกะสีนะครับก็ใช้กระดาษไปก่อนนะครับเดี๋ยว เราเดี๋ยวครูจะมาสอนอีกทีนึงครับว่าการเคาะขึ้นรูปหรือการพับเนี่ยพับยังไง อ่าเดี๋ยวมาดูการเขียนแบบให้เสร็จก่อนนะครับ อ่าเมื่อได้เช่นนี้แล้วนะครับมันจะต้องตัดออกนะครับเวลา ถ้าเราไม่ตัดเดี๋ยวมันจะพับไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะพับไม่ได้ ก็ ตัดสี่สิบห้าองศามาก่อนนะครับก็คือตัดตรงนี้ อ่า แล้วตัดตรงนี้ออก นะครับ อันนี้ตัดตัวนี้นะครับ จะตัดตรงนี้ออก ออกจากกัน เพื่อพับ เพื่อพับมันจะได้ง่ายนะครับตัดตัวนี้ให้ขาดออกจากกัน ตัวนี้ไม่ต้องตัดนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องตัด ตัวนี้ อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ต้องตัดตรงนี้ นะ ครูจะใช้ปากกา ลงเส้น นะเพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับ ชิ้นงานเราจริงๆมีอะไรบ้าง ถือว่าเป็นงานสอบนะครับ คะแนนสอบ แบบโอเพ่น นะครับ เพราะ ลอกกันไม่ได้แล้วต้องทำด้วยตัวเองนะครับ นะว่าชิ้นงานของใครจะสวยไม่สวยนี่ขึ้นอยู่กับ ตัวเรานะครับ นะ ขึ้นอยู่กับตัวเรา แล้วก็ด้านบน สำหรับคลิปในการเขียนแบบก็เสร็จไปแล้วนะครับนะ เหลืออีกการขึ้นรูปนะครับการขึ้นรูป การขึ้นรูปโลหะแผ่น อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวรอชมอีกคลิปหนึ่ง